โอ้ยป่ะไอตัวนี้ผมฆ่ามันไม่ตายแต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเอง ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมามากแต่บอกเลยว่ามา เริ่มเลยดีกว่ากูพร้อมแล้ว ไอ้มันนานจังวะ กูขอฮาวทูผ่านมึงหน่อยไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยรอบนี้มาสวยรอบนี้มาสวย โอ้ยสวยพ่อมึงโอ้ยโอ้ยกูตัวอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยไม่เห็น โอ้ยมีไฟ เฮียนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนไม่พ่อมึงตายไม่ มา โอ้ยโดนกูด้วย นี่ รับไปกินรับไปกิน โอ้ยไอ้ที่กูรอดไง ฮึบโอ้ยเฮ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 ้ย ฮึบก้มก้ม โอ้ย โอ้มาแล้วโอ้ โอ้ โอ้ สองนาทีเป๊ะๆ เอช พี เหลือหนึ่งเฮดซูเปอร์ไปหก parry ไม่เคย skill สองดาวรับเกรดไปเลย B ลบเออกูเอาหมดอ่ะ ผมเอาหมด อืมวู้วู้ เออ มีสะพานสายรุ้งอุ้ย ยิม matchstick ไอชิบหาย ในที่สุดก็จบโอเคทุกคนผมผ่านได้แล้วว่ะเออเจอกันคลิปหน้าไปละ